เหนือวัดใหญ่ขึ้นไปฮะ
เอาสูตรเราไป
ครับเขามาขอสูตรป้าถิ่นไปแล้วเขาไปเปิดที่สุโขทัยเด็กแถววัดใหญ่จะบอกว่าอ๋อร้านป้ากฐินเจ้าดั้งเดิมเลย
อืม อืม อา อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
อืม ย้ายมาอยู่นี่แล้ว ครับ สูตรดั้งเดิมของเขา เช้า ๆ ก็มีหมอกมาต้อนรับเราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ตื่นแต่เช้ามาทานข้าวต้มข้าวต้มให้เรียบร้อย ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night,
พระอาทิตย์กำลัง
wanna dance to the light,
ผ่า ฝ่า พ้นเหลี่ยมเขา
pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ครับ แต่ดู ดูแล้วเหมือนกับ พระจันทร์เลย คุณดูดูพระอาทิตย์ดิ
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
พระอาทิตย์ ขึ้นแต่ว่า ฝ่าสายหมอกมาแล้ว สวยไหม เหมือน พระจันทร์เลยเห็นไหม
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
เพื่อนๆครับ จากน่าน เราลุยหมอกยามเช้าของจังหวัดน่านออกมา ด้วยอุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ด องศาฮะ ตอนนี้เรามาถึงกลางเมือง พิษณุโลก แถวนี้เขาเรียกว่าย่านถนนวิสุทธิกษัตริย์ฮะ มาหาก๋วยเตี๋ยวรับประทาน ดูสิ
ใส่น้ำตาล
นี่ฮะ เพื่อนๆฮะ ผมมาที่ก๋วยเตี๋ยวไทยสูตรป้ากฐินเจ้าดั้งเดิม ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเจ้าดั้งเดิม
สองพัน
แล้วก็แล้วเหมือนกับว่ามีเรื่องต้องเคลียร์ใช่ไหม <laughs> มีเรื่องต้องเคลียร์มาเจอคุณพี่ผู้ชาย
ได้ครับ
ผมผมถามคุณพี่ผู้ชายก็บอกว่า คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ไหม คุณพี่บอกว่ายังไงนะเขา
ร้านป้าติดเจ้าดั้งเดิมเลย
นี่ตรงอยู่ตรงนี้เจ้าดั้งเดิมเลย
สองพันห้าร้อย
เดี๋ยวไปใกล้ๆพี่ก่อน <laughs> มีเรื่องมีเรื่องต้องเคลียร์
signature เลยครับ
signature อ่ะ ผมผมเห็นเหมือนมีถั่วถั่วฝักยาว
อ่าเนี่ย
แล้วผมเคยมาพิษณุโลกอ่ะเขาก็บอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับ อยู่ริมน้ำเมื่อก่อนอยู่ริมน้ำอ่า
อยู่ริมน้ำเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตร
ไม่ใช่
อ่ะ คุณพี่เฉลย เคลียร์เคลียร์
อ่าเป็นเจ้าแรกของพิโลกเลย signature เลยเปิดเมื่อ
อ่า ป้ากฐินเนี่ยนะ
เนี่ยก็ปีสองพันห้าร้อย
อ่า อ่า รูปเก่าโน่นโน่นซูมไป
นี่ดูได้เลยครับ
อยู่ริมน้ำ
อ่าเมื่อก่อนอยู่ริมน้ำท่านเสียไปแล้ว
อ่าแล้ว ท่านเสียไปแล้ว แล้วแล้วแล้วคุณพี่เป็น เป็นหลาน
หลาน ครับ
ก็เลยเอาสูตร
สูตรของป้าถิ่นป้ากฐินโดยตรงเลย
โดยตรงเลย เรียกว่าอันนี้แหละดั้งเดิม
ดั้งเดิมครับ
ที่ไปกินอยู่ริมริมทางริม
ริมน้ำ
แม่น้ำ
เหนือวัดใหญ่ขึ้นไปฮะ
เอาสูตรเราไป
ครับเขามาขอสูตรป้าถิ่นไปแล้วเขาไปเปิดที่สุโขทัย
อืม อืม อ่า อ่ะ งั้นวันนี้ผมอะมาจากกรุงเทพไปน่าน แล้วก็มาตรงนี้แหละ
อ่า
ว่าจะหาเขาบอกว่าเนี่ยลองมาชิมเจ้านี้ดู
รับประกันความอร่อย
อ่า งั้นผมต้องสั่งยังไง ถ้าถ้าตามสูตรดั้งเดิม
ก็จะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรก็ได้
อืม
ถ้าเส้นเส้นพิโลกก็มี
อ่า
จะนุ่มไม่เหนียว
งั้นเอาตามที่คุณพี่แนะนำเอาสูตรดั้งเดิมคือเส้นพิษณุโลก
ครับ
เป็นเส้นเล็กหรือไงฮะ
เส้นเล็ก
เป็นเส้นเล็ก อ่า ลูกชายเอาบะหมี่
ได้
สูตรสูตรเนี้ย แล้วผมเส้นเล็ก
อ่า
และเส้นเล็กเหมือนกัน อันนี้อันนี้เป็นถ้วยครับ เป็นถ้วยเล็ก ๆ หรือเป็นถ้วยใหญ่ยังไง เป็นแห้งเป็นน้ำยังไง
เป็นถ้วยอ่ะนั่นนะ
เป็นเป็น อ่า เป็นอย่างนี้
อ่า
อ่า งั้น
ไก่
งั้นสั่ง
ได้
แห้งชามน้ำชาม
อ่าอย่างนั้นได้
อ่า คุณเป็นถ้วยเล็กๆ เอาสั่งแห้งชามน้ำชาม อ่างั้นอันอันนู้นตามนั้นก่อน
อ่าได้ได้
ผมอะ เล็กเล็กแห้งเนาะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดจะกินเป็นน้ำต้องสั่งยังไงฮะ
ใส่น้ำก็ต้องก็ต้อง ก็แบบก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ย
อ่าอ่า
จะเอาน้ำหรือแห้งอย่างนี้
อ่า ผมมาเส้นเล็กแห้งแล้วชามหนึ่งล่ะ
อ่า
แล้วจะอีกอีกชามหนึ่งควรจะเป็นยังไงดี เอาตามสูตร เล็กแห้งสองตอนเนี้ยเล็กแห้งสองแล้วก็บะหมี่ของของของคุณเป็นน้ำใช่ไหม เล็กน้ำบะหมี่น้ำผมเล็กแห้ง แล้วก็เอาอะไรเป็นน้ำดี ใหญ่หรือ
บะหมี่
บะหมี่อ่า
บะหมี่แห้ง
อ่า ผมผมเล็กแห้งแล้ว แล้วก็เอาบะเอาบะหมี่
บะหมี่น้ำ
บะหมี่น้ำจ้ะโอเค ก็เป็นสี่ถ้วยละอ่า เดี๋ยวผมไปอ่าเดี๋ยวขอดูขอดูตอนตอนปรุงหน่อยอ่านี่แหมมาตรงนี้สูตรดั้งเดิม นี่ฮะ
สองพันห้าร้อยครับ
สองพันห้าร้อยเนี่ยดูป้าย
signature
อ่า
อยู่
งั้นถ้าเกิดเขาจะตามผมมานี่ต้องมาตรงไหน
หลัง
ตรงนี้เขาเรียกว่าตรงไหนฮะเนี่ย
หลังราชพฤกษ์
เขาเรียกอะไรนะ
หลังอดีตเป็นโรงแรมราชพฤกษ์
อ่าหลังอดีตโรงแรมราชพฤกษ์ตรงนี้ถนนวิสุทธิกษัตริย์
วิสุทธิกษัตริย์
วิสุทธิกษัตริย์เนี่ยตรงนี้ถนนวิสุทธิกษัตริย์นี่อ่านี่มาดู
นะ
สูตรดั้งเดิมเขาปรุง อืม
รับประกันความอร่อย
อืม รับประกันความอร่อย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากฐิน
เดี๋ยวนี้หากินยากนะ
ใช่
คนเก่าๆดั้งเดิมก็เสียไปหมดแล้ว <laughs> ก็มีรุ่นหลานนะ
ใช่ นี่ผมก็ลัดเลาะตามตาม
อืม
ที่คนเขาบอกมา <laughs> อืม
ไปถามใครก็ได้ที่วัดใหญ่ว่าเจ้าแรกของพิโลก
ก็ อืม
ของไทย
คนมาเที่ยวกันก็ไปที่วัดใหญ่ไปที่วัดใหญ่ใช่ไหม
อ่า เขาก็ไม่รู้
เขาก็ไม่รู้
อ่า
อืม
ของเรานี่แน่นอนเลยเขาจะบอกเด็กแถววัดใหญ่จะบอกว่าอ๋อร้านป้ากฐินเจ้าดั้งเดิมเลย
อืม อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
อืม ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
เมื่อก่อนอยู่ริมน้ำอะ
อ่า
ดารารู้จักกันหมด
เขาเขาเขาเป็นสูตรของเขาอยู่แล้ว เป็นสูตรเป็นมีใส่ถั่วอยู่แล้ว อืม
อร่อยครับ
ใช่ <laughs> มาลองกินกัน มาลองกินกัน อืม
ทานแล้วไม่ผิดหวังนะ
ใช่
นะ
<laughs>
เดี๋ยวเจ้าเดียว
เอาเส้นเล็กแห้งแล้วมีเหลืองแห้งแล้วอะไรช่วยคะ
เอ่อ
มีเหลืองน้ำ
มีเหลืองน้ำแล้วก็เล็กน้ำ อืม
เอา
เป็นเป็นแบบต้มยำอะนะฮะเป็นแบบต้มยำอ่าอ่ะเดี๋ยวไปดูไปรอชิมกันที่โต๊ะ แสดงว่าคนพิษณุโลกเขาต้องรู้ อืมถ้าเป็นถ้าเป็นคนพิษณุโลกเขาจะรู้นะว่าว่าของเก่าของดั้งเดิมจะอยู่ตรงนี้ อืม
ก็จะรู้ว่า
แล้วตอนนั้นอยู่ริมน้ำทำไมทำไมย้ายมาซะล่ะฮะริมน้ำ
ที่ที่ของเราอยู่เนี่ย
ฮะ
ไอ้เจ้าของที่เดิมที่ผมเช่าเขาเดือนละสองพันห้านะฮะ
ครับ ฮะ
เขาไปหลอก คนอื่นที่โง่ๆมาหลอกซื้อ
อืมคือมันทำเลดีเขาก็เลยมามาซื้อแพงๆก็เลยเราก็เลยต้องต้องย้ายหนีมานี่
ซื้อที่ไป อ่า อ่า ย้ายหนี
ใช่ อืม อ่ะไปเดี๋ยวไปชิมกัน
ถือว่ามาถึงที่โลกแล้วนะเราได้ออกรายการครัวคุณต๋อยความอร่อยนะ
นี่
เราเที่ยว
นี่เขาบอกว่ามีหลักฐานการยืนยันนี่ เขาออกรายการครัวคุณต๋อย
เราเที่ยว
ครัวคุณต๋อยนี่ เออ เข้ามาแล้ว
นี่มีเหลืองน้ำค่ะ
อ่าบะหมี่น้ำ
อืมมีเหลืองแห้ง
ของของคุณสั่งอะไรไป
โค
เล็กเล็กน้ำ
เล็กงานน้ำ
เอาเล็กน้ำอีกเอาเล็กน้ำอีกถ้วยหนึ่ง
โคราช
อีกถ้วยนะคะ
โคราช
อ่าเล็กน้ำอีกถ้วยหนึ่ง
อืม
อ่าพี่โอโดชิมก่อน
อืม
นี่ฮะ
อืมอืม
สูตรดั้งเดิมของเขา นี่ออกครัวคุณต๋อยมาแล้วอันนี้
อื
เมื่อกี้เล็กแห้ง
ม
อันนี้บะหมี่แห้ง
อื
ของพี่โดโดเป็นบะหมี่
มเป็นแรง
น้ำ
มีน้ำบะหมี่น้ำ
อืม
คูณ โลดมือแฟนกัน
ชิมก่อนชิมก่อนปรุง
แฟนกัน
ของคุณตั๊กรอก่อนนะ
มนแฮะ มน
อืม เขามีมะนาวมีมะนาวมาให้เผื่อจะบีบ
อืมอืมอื
คุณจะชิมแห้งแห้งสักชามไหม
ม
หรือรอกินน้ำเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อเรามาไอสวัสดีปีใหม่
หวัดดีปีใหม่
ลองชิมของพี่โดโด้เห็นเขาว่า
ไม่
อ่า
ชิมก่อนปรุง
เป็นไง
นี่ฮะ
ไม่ไหนนะ
อ่า
ไม่ต้อง นั่นอะไรกินเลยเลย อ้าว ทำไมเขาได้ยังไง
เขากำลังทำมาเดี๋ยวกำลังมาเสิร์ฟ
อืม
เหรอ
เธอสั่งเล็กน้ำใช่ไหม
อืม
อืม
หรือจะชิมก่อนไหมเอาแห้งก่อนไหม
ไม่ต้องแม่วางตรงนี้ไหม
นักขอครับ
อ่า
อื
จะเอาแห้งก่อนไหม
ม
ชิมไหมพี่โดโด้ยัง
ไหนได้แม่ชิมดูสิอร่อยไหม
อืมอืมอืม
ต้องปรุงอะไรไหม
อืมอร่อยแล้วนะ
อร่อยแล้วใช่ไหม
อ่าอร่อยแล้วเดี๋ยวแม่
อ่า
แม่ใส่พริกป่นให้ด้วยนิดนึงก็เอาไปคลุกเอา
อืม เดี๋ยว
อืม
คำร่าม
อืม เดี๋ยว คน
เขามีมะนาวมาให้ คือพูดง่ายๆว่าวันเนี้ย
คล้ายๆแบบก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ถ้า นั่นแหละ ก็ที่เราเคยไปกินตาม
อืม
ตามที่ว่าห้อยขาที่ว่าอยู่
อืม
ใกล้ๆกับวัด
กินได้เลย
ไป
แต่ว่าถ้าเราวันเนี้ย ช่วงเทศกาลเนี่ย
เล็กน้ำ
อ่า ถ้าเราไปที่นู่นน่ะ
เปรี้ยวปิดแต่เองค่ะ
ถ้าเราไปที่นู่นน่ะ ไม่มีที่แน่
ที่ไหน
ไม่มี หมายถึงว่าถ้าเราไปตรงแหล่งตรงนั้นที่เราเคยไปอ่ะ แล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดยาวไง
อืมอืม อืม
เราหนีมาตรงนี้แล้วได้เจอเจ้าดั้งเดิมด้วย
อ่าผลเอง
อ่า บอกเปรี้ยวเผ็ดเติมเองจ้ะ คุณตั๊กสั่งข้าวผัดกะเพราไปด้วย กะเพราแบบร้านชาวบ้านชาวบ้าน เปรี้ยวเผ็ดเติมเองอันนี้ อ่า บีบมะนาวก่อน บีบมะนาวก่อน
อืม
คลุกเคล้า
อืม อืม อืม
เปรี้ยวเผ็ดเติมเอง อ่ะ ยังไม่มีเผ็ด งั้นเราเติมเผ็ด
อืม อืมอืม อืม
อืม ยังไง รสชาติดั้งเดิม สองพันห้าร้อย
อืม
ไม่ได้
ใช้ได้เนอะ
ตกมัน
เพื่อนมาทานด้วยกันนะคะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ใช่ เราประเภทกินหลบหนีผู้คน
ค่ะ
ชิมก่อน ยังไม่ได้ชิมเลย บีบมะนาว เติมพริก อืม เปรี้ยวแล้ว ใส่พริกไป ขอเพิ่มหวานนิดหน่อย อืม อืม อื้อหือ นี่ผมเลือกเส้นเล็ก เส้นเล็กที่
กินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องกินเส้นเล็ก
ใช่ เขาบอกว่าเส้นสุโขทัย เป็นเส้นสุโขทัยด้วย อืม
เออจะวางอย่างนี้ไม่เอา มันสกปรกเลย
อืมคนบ้าคนบ้า คนบ้า
อืมขึ้นไปจะขึ้นรถแล้ว อร่อยค่ะ
อืม
อร่อยค่ะลุง
อยากจะชิมเป็นน้ำอ่ะ
ถ้าผมอยากกินเป็นน้ำเอาน้ำใส่ได้ไหม
อืม อืม
เพราะกินแห้งไปแล้ว
อืม
อันนี้อันนี้อยากกินเป็นน้ำ ใส่ได้เลยไหมต้องปรุงอะไรเพิ่ม เล็กแห้งไปแล้ว
ปง
คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอ่ะต้องกินเส้นเล็กแห้ง
ปงปง
อืม อืม อืม
อืม อืม เจนเจ
จะกินเป็นน้ำ
ที่เอา
เติมมะนาวไป
โต
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวให้หมดก่อนเดี๋ยวแม่รอไว้กินให้หมดก่อนก๋วยเตี๋ยว
พริกไปนิดนึง อืมกินเป็นน้ำเป็นบะหมี่ ต้มยำสุโขทัย ใส่ ถั่วฝักยาว อืมอร่อย อร่อยอร่อยเป็นต้มยำอร่อย เป็นแห้งก็อร่อย อืม
ครับครับ
อืม อืม อืม
อืม
เมื่อกี้คุณตู่โทรมาเพิ่งถึง ลำปางครับ ออกจากเชียงใหม่เพิ่งถึงลำปางแต่เราถึงพิษณุโลกแล้ว เมื่อเช้าพอฝ่าสายหมอกมาพอถึงแถวเวียงสาเพื่อนๆหมอกหายไปเลย
พูดถึงนารา นะ นาราจังปะ
เหมือนกับหมอกก็มีอยู่แต่ตรงจังหวัดน่านนะ
พอแล้วลูก เดี๋ยวกินน้ำ
อืม อืม
อืมอืมอืม
ว่าจะนัดเจอลุงตู่ก็
วะ
ระยะทางกับเวลา ไม่ได้กัน
วอนวอนโลก็รวยมนแคนแก่นคูน
ไม่แน่อาจจะไปเจอกันแถว
มนแคนแก่นคูน
นครสวรรค์นะฮะ
มน นี่
ส่วน เอฟ ซี พี่วิภาวี บอกว่าอยู่กรุงเทพ ไม่กล้าขึ้นมาเห็นพอทำท่าจะขึ้นมาช่วง
อืม
สามสิบ สามสิบเอ็ด รถติด
เอาเป็นซ่อนบา บาอืม
อร่อยมาก
เอาไม่ใช่เด็ก
เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ
มนแคนแก่น
เก็บตังค์เลยค่ะลุง
คิดตังค์เลยครับ
ถ้วยครับ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ถ้วย
แล้วก็ข้าวครับ
ข้าวที่ให้คนนู้น
อ้าว
เดี๋ยวให้เขาทางนี้อืม
สี่
ป้าค่ะเก็บตังค์เลยค่ะ
สี่ถ้วยละค่ะ หกสองร้อยค่ะ
นะ
เอาให้ป้าป้าค่ะเอาให้เท่าไหร่คะ
สองร้อยบาท อ่า
หนึ่งสอง
อืม
หกยี่สิบ
อ่ะมื้อนี้สองร้อยหกสิบครับสบายสบาย เดี๋ยวเราก็ ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้คาดว่ารถคงจะหนาแน่นแล้วครับ อืม นี่ก็คงประมาณนี้เนาะพี่โด
พี่โด
อิ่มยัง
แล้ว
อืมอิ่มแล้วครับ
ขนาดนี้
ไปแล้วครับอร่อยมากอร่อยมากได้กินรสชาติดั้งเดิม มาถึงแล้ว
ถือว่ามาถึงที่โลกนั้นนะ
<laughs> เดี๋ยวเกิด เขาจะได้ตามมาจะได้ตามมาว่า รสชาติดั้งเดิมอยู่ตรงนี้
ใช่
อ่าคุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
บรพัฒน์
คุณลุงวรพัฒน์นี่นี่เป็น
อันนี้ป้ากฐินเป็นป้า
ป้ากฐิน
อ่า
ตัวจริง
ใช่
ป้ากฐินตัวจริง
ผมพาไปด้วยเนี่ยนี่นี่ตอนร้านเก่า
อืม ร้านเก่าแล้วก็มีดาราอะไรมามาชิมกันเยอะอ่าโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดารามากันเยอะอ่า ครับเดินทางปลอดภัยครับ
คงประมาณนี้นะครับมื้อนี้ พามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยห้อยขาป้ากฐินเจ้าดั้งเดิม ตามหา แต่ว่า location ก็มาไม่ได้อยู่ริมน้ำแล้วฮะ อ่าเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เออครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
พี่สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย